สวัสดีพี่น้อง หลังจากที่ไปเลาะเบิ่งสวนยาง แล้วก็พากันออกมาเลาะนา นาทงนี้ยังบ่ได้หว่านพี่น้อง เพราะว่าตาไซเรามาปรับอยู่ โอ้เราปรับบ่หลายดอก นาทงนี้สามไร่สามไร่ แต่ว่ารอให้ดินมันน้ำดินมันสมัดก่อน
ตัวนี้ก็ยัง
ย่านรถไถจม
ตัวนี้ก็ยังเปียกอยู่
อืม
ปรับไหมตัวนี้ก็เอาลงอีก มันโน่นเนาะ
เพราะว่ามันเป็นหน้าปรับใหม่ รถไถจะจม เอาสวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ
อืมโอ้โอ้ยให้นี่ให้ยังเปียกคักๆนี่
เออ
ให้สุดท้ายนี่
พอเอามันลงแล้วมันโนน
เอ้ยเออ
เอาลงจักน้อยวะ
เออ
บ่โนนบาดนี้
ให้นี่แห้งอันนั้น อืม
โอ้ยเป็นแต่จมเด้อมันดิน
จมคักเลยแหละนี่คำลงนี่ดอนนี่นี่จมปีดเลยดอนนี้
ดินโพน
อืมจมแน่นอนคำบ่แห้งคักนะ
แต่ว่าไถแล้ว ปั่นเอาเลย
อืม
ว่านแล้วก็ปั่นเลย
ทรงนะจมแน่นอนรถไถเจ้านั้น โอ้ยเวลานั้นหันเอาข้าวขึ้นนี่เด้อไม่นะไส
เออ
ย่านอัน อันนั้นหมองปั่นมันแล้วมันสิเสียก่อน
ลอตเตอรี่แล้วเขา
อืมยังว่าแล้ว มันสิถึกไหมดินแบบนี้เนาะดินโพนนี่
ดินโพนได้
คันมันบ่แห้งอหลีสิจมแน่นอนรถนะ
จม
อืม ต้องรอให้แห้งก่อน
สองมือมือที่สามที่สี่สินะมันปั่นเนาะ
อืมพูดแล้ว
มันแดด อันนี้จักสองมือ
อืมซุมนั้นสิแห้งไวก่อนอยู่ดอกนี่ซุมแบบนี้
อืมวันอาทิตย์
อืมวันอาทิตย์จะว่าสิปั่นได้
อืม
ไถได้ปั่นได้ รอให้มันแห้งคักพู้นแหล้ว
นี่ก็ไถเฮ็ดหน้าเขาเจ้าก่อนอืม
อืมอ้าวมาวินก็จักเมีย
ว่าเหลืองาน งานไถกับงาน งานไถอย่างเดียวช่วงนี้
อืม
งานปั่นบ่หลายดอก
ไปละเบาบางไปละเขาเจ้าก็ได้
เก็บเล็มทีละหน่อย
เอ้าของลุงงานแล้วก็หวานได้เนาะไส
บ้านแล้วมันจะมันจะแก่เด้
ผู้เด้ผู้ อืมผู้เด้ผู้
อืม
เขียวเบิดแล้วของเราก็
ตอนนั้นบ้านก่อนแหละตัวนี้บ้านมือพร้อมมันเขาบอกนะ
อืมโอ้ลาวหวานเอาเบิดแล้วลาวก็ดี
อืมบ่ได้ดำเลยเด้
อืมโอ๊ยสบาย
เราบ่เห็นหน้าดำเลย
อืม
บ้านน่ะเบิดคือกัน
หวานโลด
คนก็เริ่มบ้านหลายแล้วล่ะอันนี้ลงคำกอกบ่เลย
อืมได้ออกเลยของเราก็
หยอดตัวนั้นหน้าหยอด
ยอดเอาบ่
อืม
อืม
ของลุงเฮ่บ่ทุกคน
อืมเขียวเบิดแล้วพู้
เกี่ยวเบิดแล้ว
อืม
หยอดนั่นก็ได้หยอดเอา
อืม
เฮาบ่หยอดมันขี้คร้านขับรถไถน้อย
คน คนเริ่มเสียนั่นไปหลายแล้วล่ะคือว่าแหละ
เออ เริ่มบ้านเริ่มหยอดหลายแล้วปีนี้
อืม
เริ่มได้เฮ็ดงาน งานบ้านงานหยอดหลายแล้ว
เพราะว่าคนเฮ็ดนาก็เริ่มเฒ่า
เออ
เริ่มบ่มีแรงเฮ็ด <laughs> เริ่มบ่มีกำลังแรงเฮ็ดแล้ว
อายุหลายเบิดแล้วเนาะห้าห้าสิบแล้วเนาะ
เออ อืมไปไปย่าง
ห้าสิบเกือบหกสิบแล้ว คนเฮ็ดนาก็ได้
แม่หยัง ห้อยให้ผู้ชายผู้จูงไปแม่ถ่ายคลิปอยู่นี่ให้แม่จูงเฮ็ดหยังแม่อย่าไปตกขี้ตมดอกคันตกขี้ตมน่ะบ่ได้เมือนำแม่บัดนี้
ฝนตกที่ตกมาแรงมือนะแม่อยู่เด้
ว้าย
ได้หม่องใส่ปลาเรา
อืม
เก็บของใส่ปลาไปแล้วถ้าเราเอาท่อมาใส่เลย
อืม
มันไหลตลอด หใส่ปลา ปลาไหลหน้านี่น้ำสิลงมานี่เบิดปลามันสิหลายแต่ว่าใส่แยงไปก็สิได้การอยู่
เขาเจ้ามาเฮ็ดเถียงใหม่พี่น้องนี่นาครูมะ มาทำเถียงใหม่ แต่ว่านาทุ่งนี้ตาไซว่าบ่เฮ็ดเถียงดอกว่าซั่น
บ่เฮ็ดนะเฮ็ดนามื้อเดียวน้อย
นา นาบ่ได้หลายเนาะ
อืมเกี่ยวก็มื้อเดียวหว่านก็มื้อเดียวก็แล้วก็เลยบ่เฮ็ด
รถเกี่ยวเนาะ
เออก็เลยบ่เฮ็ดเถียงว่าสิเฮ็ดเถียงอยู่ ที่แรกคูนไว้หั้นก็เลย
อืม
ไถถิ้มเลย
อืม
มันเฮ็ดนามื้อเดียวหั้นนะ มันบ่ได้มานั่งหลายมื้อบ่ต้องนั่ง
นาทุ่งนี้ก็เลยบ่มีเถียง
บ่บ่เฮ็ดเปลืองพื้นที่
ไม่ต้องทำเถียงพักเถียงเซา
ใครมาปั่นมาไถก็พักเทิงรถไถแล้วก็แล้ว
บ่ต้องมีเถียงดอกติ
กินข้าวกินเทิงรถไถแล้วก็แล้วเลย มันมันมันเฮ็ดมื้อเดียวก็แล้ว
เออมันดำน้อยเนาะ
อืมมันน้อยเฮ็ดมื้อเดียวก็แล้วเลย
มันบ่ได้หลวงหลาย
ทำนาวันเดียวก็เสร็จแล้วตรงนี้ เอาเอาวินวินวิน
วินตกขี้ตมนี่มาวินเอ้ยตกขี้ตมได้
คือไปหาหม้องขี้ตมแท้
เออบ่อยู่บ่เซามาวินกะ
ทำนาวันเดียว ทุกวันนี้ไม่ต้องทำหลายวัน ทุ่งใหญ่ยาๆก็บ่ได้ไปเฮ็ดนำดอกเลาเฮ็ดนาเราเฮ็ดนาหว่านสบายเนาะเราหว่านแล้วก็ปั่น
ได้กาเขาเจ้าก็ได้
บ่ยากปานใดคุมื้อนี้บ่ได้หาบกาคือสมัยแต่กี้
กาคุมะ
ผู้ชาย
กาคุมะก็ออกแล้วออกดีขนาด
อันนี้หูหยัง
มันก็ปูหูงู
งอกแล้ว
หัวจัก
หูงูแหละ ออกดีเด้อลาวพอดีเนาะ
อืม
เลาก็หว่านถี่อยู่เดะมันถึงบ่ออกคุเม็ด
อืม
หว่านถี่อยู่หั้นบ่ออกคุเม็ดปานใดเดะ
เอ้าดอนนี่ก็บ่เป็นของลาวติไส
ไส
นี่ให้ติดทางนำมื้อนี้
นายายแปเด้ตัวนี้
บ่แม่นเบิดขึ้นไปนี่บ่
ของเรามีไร่เดียว เออ ของเรามีไร่เดียว
โอ
เอ้าๆๆลงไปเหยียบกล้าเพิ่นอยู่ออกมาอุ้ย
้ กล้าเพิ่นนี่น่ะวินลงไปเหยียบแนวใด
กล้าเพิ่นนี่น่ะข้าวเพิ่นนี่น่ะลงไป
มึงดูข้าวเพิ่นนั่นนะ
แม่นี่รถเฮาเรือ
อืม โอ้นาลาวอันเท่าไร่เดียวนี่แล้วก็ทางนี้เนาะ
เออ ไร่นี้เราซื้อยายแปที่หลังนี่
อืม
เราซื้อที่หลังล่าสุดเลยตัวนี้
อืม อืม
แล้วก็ซื้อแต่ละไร่สองไร่
อืม ซื้อไปที่เล็กที่น้อย
เออ ซุมนี้เราก็ซื้อแต่ละไร่สองไร่ละซุมนี้ก็ได้
โอ้ยัง เราก็ยังเรายังหลายอยู่ของเราก็ซะของแปก็
เออ ยังประมาณสี่ไร่สามงานเราวัดเบิ่ง
อืมหลายเติบอยู่
เราเป็นคนมาไถตัวนี้
อืม
สี่ไร่สามงานเนาะจับก็บ่ยากคือมื้อนี้จับ GPS วัดนาก็ได้ วัดนาก็วัด GPS สบาย สะดวกสบายทุกอย่าง
ใช่มาทางนี้
สมัยแต่กี้วัดนาก็ต้องดึงสายต้องสองคนวัด <laughs> ซุมื้อวัดนาเราใช้ GPS วัดเลย สบายมาก
แม่ว่าอยากเมื่ออันนี้
GPS จับเลยติ
อืม
ก็อยากแม่อยู่สวน
อืมเมื่อกี้ต้องดึงสายลากสองคนไม่ต้องมาคำนวณอีกต้องคำนวณเป็นพร้อมเด้
ไม่ใช่พูดใหญ่ๆนี่คืออย่าง
ทุกวันนี้ไม่ต้องคำนวณ เขาเจ้าสูบน้ำมาลงนี้
ไม่ใช่พูดใหญ่ๆนี่คืออย่าง
เพราะมันสีนั่นเขาเจ้าสูบน้ำลงนี้พร้อม
อืม
มันละมาอ่างน้ำ
อืม โอ้เอาน้ำจากสระบ่เหี่ยวมาตกกานี่บ่
เออ เขาเจ้าดูดมาเนี่ยไหลมานี่
อืม
มันก็เลยขังน้ำนะมันก็เลยเปียกแห้ง
อืม
ตามจริงบ่เปียกแห้งปานนี้ดอกคน
ให้นี้ให้ใหญ่เลย จะใช้ปรับเป็นให้ใหญ่แล้ว
สุดยอดเลยคักขนาดปรับแล้วครับ
อืม
มันเป็นคะน้าหลายเนาะ มันเป็นไร่น้อยเนาะ ปรับเบิดเลยประมาณอยู่นี่ประมาณห้าไร่เป็นไร่เดียวห้าไร่
อืม เฮ็ดนานี่เฮ็ดให้ใหญ่โลดคือว่าล่ะ
ห้าไร่นา หนึ่งสองสาม
ปรับเลย
สี่ห้าห้าไร่นา เป็นไร่เดียวมันก็งามเดะล่ะ
อืม
เดี๋ยวรอเวลาเขาขึ้นมันจั่งสิคัก
อืม
มาไถเรียบแล้ว ปั้นเรียบแล้วก็เติร์ด
เวลาไถเวลาปั่น เวลาเกี่ยวก็สบาย
สบายรถเกี่ยวก็เกี่ยวสบาย ตัวนี้ปีหน้าก็สิเอาให้มันไร่เดียวเป็นสองไร่เนาะพอดีเนาะ
อืม
สองไร่พอดีเลย
เออเฮ็ดสองไร่แหล้วพอดีเฮ็ดไร่เดียวมันสิอันนั้นโพด
เออพอดีเฮ็ดไร่เดียวมันผัดน้ำสิบ่ถึง
บ่ถึงเดะ
มันปรับยากพร้อม
นาเรามันบ่แม่นนาราบปานนั้น
มันต้องได้ปรับหลาย
อืม
ก็เลยเฮ็ดสองไร่
สองไร่พอดี
เออ พอดีงาม สองไร่พอดีงามเลย
ไม่ใช่เบิ้ง
เดี๋ยวลงไป เหยียบเขาเพิ่นลูก
ไปกลับบ้านบัดนี้
ไปเมื่อเถอะ
มาเลาะปึงมาเลาะเล่นทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องวันนี้ตาไซว่างงาน แล้วก็เลยพากันเลาะเลยพากันเลาะเลยคักมาวินออกมาทุ่งไร่ทุ่งนามาวิน
เรียนคิดดีนะแม่
อืมเอาสวัสดีก่อนนี่เร็วลาพี่น้องไปก่อนนี่เร็วลาปะลุงก่อนนี่
รู้อยากด้วย พี่น้องเป็นคนสวัสดีครับ
ฝากติดตาม
ฝากติดตาม
ช่องไชยาบ้านนาขาม
ช่องชายาบรรณาการ
เนี่ยเด้อครับ
เรียนด้วยครับ
เป็นกำลังใจให้มาวินด้วย
มีอะไรเคยมาวินด้วย
ขอบคุณครับ
ก่อนครับ
ลาไปก่อนนะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีครับ